ไอ้เสมครับ
ครับ
ขอรถเก๋งเงินสด งบบ่เกินแสนให้ข่อยจักคันแหน่
รถเก๋งตัดสดงบไม่เกินแสน
แมนครับไอ้
เอาแท้หรือเอาอีหลี
เอาเท เอาเท
เอาแท้บ่
เทแห้ง
สดหรือผ่อน
สด
นะสดนะ
สด
บ่แม่นว่าพ่อขายแล้วไอ้ขอเปลี่ยนได้บ่ เปลี่ยนเป็นผ่อนได้บ่
ง่อย สด เข้าใจคำว่าสดบ่นี่
เอา นะ แต่ว่าบ่มี
บ่มี สั่งมาจอกหลอกจอกแหลกถามกูเถอะเนาะ
เอาแสนกว่าได้บ่
แสนเท่าไหร่
เอาแสนกว่าแหละ
เท่าไหร่ล่ะ
เอาจาก มันตั้งขายเนี่ยตั้งขายอยู่ 17.5
17.5
ต่ออีกวะ
ต่อเดี๋ยวเบิ่งรถก่อนเดี๋ยวต่อเบิ่งรถก่อน
จะต่ออีกวะ
เดี๋ยวต่อ
เดี๋ยวจะต่ออีกวะ
ต่ออีกสัก40,000
40,000ไปเบิ่งหรอกไป
เอาคือว่าจังสั้น ก็ให้ต่อก็สิว่าให้ต่อบ่
ลดให้ 20,000 ไป
เอารถนะ เหลือเท่าไหร่
เหลือ 15.5 ไป
เอาเบิ่งรถก่อน
15.5 มานะมิตซูบิชิมิราน นะเกียร์ออโต้ตัวท็อปชุดแต่งรอบคันงบแสนกว่าบาทมาจบสุดเลยเกียร์ออโต้สภาพนางฟ้า สภาพนางฟ้าสีฟ้าน้ำทะเลจืด
แม่นหยังตอนน้ำทะเลจืด
ฮะ
แม่นหยังตอนน้ำทะเลจืด
ลองเอาลิ้นแตะเบิ่งแล้วเมื่อกี้บ่เข้ม
โอ้
บ่เข้ม
บ่เข้มนะจืด
นะขายเงินสดครับ175ส่วนลดให้ 20,000 เหลือ 155,000 มอเตอร์ไซค์ไม่แถมนะไม่ใช่ว่าไอ้จบผมเอาแค่นั้นมอเตอร์ไซค์น้ำได้บ่ได้ลดราคาให้แล้วโอเคบ่
บ้านเทียม ครับโอเคครับ
เหลือ 155สไปหลัง เรียกว่า โคตรของโคตรและโคราโลด <laughs> โคลาโลกโคลาโลดสวยดีกว่านะ โคลาโลดสวย โอ้โหเกียร์ออโต้สตาร์ทเลยวะ ไม่90,000อีกเหรอเนี่ยโอ้ไม่190,000 190,000แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนิ่ม อีกก่อนเพลงเข้าลิขสิทธิ์เข้า
อ้าว ลิขสิทธิ์เขาย่าน
เครื่องอย่างนี้เลย
ยังไง
เยี่ยม
โอ้ ผู้ใดป่วย
ฮะ
ผู้ใดป่วย
บ่มีผู้ใดป่วย
คือต้องเยี่ยม
ฮะ
คือต้องไปเยี่ยม
โอ้ไม่สภาพดีเยี่ยม้
โอ
ไม่ต้องเยี่ยมแล้ว เพราะว่าเขาออกแล้วออกจากชั้น 14แล้ว
ออกแล้ว โอ้ ออกแล้วบ่
อย่าวนก็ไปหาเขาเลยเดี๋ยวกูซวยอีกเนี่ย สวยงาม อ้าวสนใจติดต่อเข้ามาติดเครดิตก็ซื้อได้เพราะ
ซื้อสด
แท็กซิ่ง20 ครั้งก็ซื้อได้เพราะ
ซื้อสด
<laughs> นะต่างด้าวก็ซื้อได้เพราะ
ซื้อสด
<laughs> ไม่มีอาชีพก็ซื้อได้เพราะ
ซื้อสด
เหลืออย่างอีกเหลืออย่างอีก
อายุเกิน
อายุ 70-80 แล้วก็ซื้อได้เพราะ
ซื้อสด อายุไม่ถึงเกณฑ์
อายุ 18 19 15 14 13 12 ก็ซื้อได้เพราะ
ซื้อสด
โอเคป่ะ
เอานะกูเมื่อย
โอเคไปนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว